โดน
ใคร ใครคือเมืองเราเนี่ย
ครับ เช้าพี่เช้าแล้ว
ไปไหน
ฮะ
ไปไหน
ตกปลาครับตกปลาแต่เช้าครับ
โอ้โห
ดีดครับดีดดีดอะไรไม่รู้อยากตกปลาน่ะเลยดีดดีดที่ที่
จะมาชวนพี่ไปตกปลา
ครับ
โอ้โห พี่ทำงานเลยตีไหนวะนี่
ตี เดียวตีสี่แล้ววันนี้
นี่สิ
ครับตีสี่ตีห้าแล้วนี่
หมอ หมอหนอ
โอ้จะตีห้าเลยอีกสองนาทีครับ
โอ้โห
ว้า
ใครเคยจะได้ไปด่า
ดีจัง เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปหาเซียนตีก็ได้ครับ
เออไปหาเส้นตีได้ไง
ครับ
อ่ะโอเคสวัสดีครับ นางรองพอดีเดมพบกับผมโทนสายเสียบครับ พอดีเขยเมืองเรามาชวนไปตกปลาแต่เช้าเลยครับพี่น้อง ไอเราก็สายลาซะด้วยสิ ว้าวุ่นเลยทีนี้ <laughs> แต่ว่าผมคงไปไม่ได้ครับพี่น้องเพราะว่าผม ก็ไม่ใช่วันหยุดเนาะผมก็ยังทำงานอยู่ครับ ก็เดี๋ยวให้เขยเมืองเรา ไปกับเซียนตีหนองบอลครับเราอาจจะมีเซียนโดมมิสเตอร์ฟูด้วยอีกคนหนึ่งครับพี่น้องเนาะก็เดี๋ยวให้เขยเมืองเราไปถ่ายทอดความหมานให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ สำหรับผมก็ เดี๋ยวส่งแรงใจไปรุ่นไปช่วยเชียร์นะครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวให้เขยเมืองเรา ไปล่าไปรุ่นความหมานด้วยกันครับพี่น้องเนาะ ไปรุ่นเขยเมืองเราครับผม ไปเขยเมืองเรา
สวัสดีครับอีกรอบหนึ่งครับ
ไปมันหมานเด้อ
มันมานครับวันนี้
มันนานเด้อ
ครับ ส่งใจ
อ่ะไป ส่งใจไปช่วยเชียร์
ครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ
แล้ว แล้วไปไง
มอเตอร์ไซค์นะครับ
มอไซค์ไป
ครับมันจะเขายากๆนิดนึงครับ
ใช่ไหมหมายที่เราเข้าไปนะ
ครับมันจะมันจะเร็วกว่ารถไอ้นี่ครับ
อ๋อเอาโอเคไปไง
นี่ครับมาแล้วครับ เซนตีน้องบอนครับ
ครับผม จัดไปครับวันนี้ ก็อากาศจะเป็นยังไงหรอครับ
วันนี้มาจากคันครับ
มาสี่คัน
สี่คัน
ตาม ปกติ โอ้แล้ว
มาหน่อยแต่รอยเปอร์ใช่ไหม ตอนนี้ก็ตีเหยื่อชุดแรกเสร็จแล้วครับ ลงเบสเสร็จแล้วครับสี่คันครับครับ นี่ครับ มันเคยเมืองลาวครับ สภาพไม้ครับ น้ำจะสวยๆครับเสียงน้ำไหลครับมาเป็นฝายครับ นี่แหละครับที่เขามาตกประจำมาก่อนครับ จากข้างล่างนี่นะครับ นี่แหละครับเซียนตีก็กำลังจะปั่นเหยื่อครับ นะครับเบ็ด อยู่นู่นไกลๆนะครับ มันก็จะไปตกนู่นนะครับใต้ฝายติดกระปูนนู่นเลยครับ
ปวด
แต่ตอนนี้กำลังปั่นเหยื่อครับแล้วดูตัวเบ็ดดิดูดวงเบ็ดดิโอ้ ผมเคยเมืองลาวใส่มีแต่เป็นแปดเก้าเลยเลยครับอันนี้ต้อยหนึ่งโอ้
นี่แหละดิบเบด แค่นี้ก็พอ ไปตัวใหญ่
นะครับเซียนตีกำลังจะจะกับปั่นเหยื่อหรือว่าปั่นอะไรแล้วครับดูลูกแล้วนู่น
อันนี้เหลือวานนี่เลยเอามาตุกก่อน ยังไม่ผสม
นี่ครับใต้ฝายครับสภาพ นี่ครับเซียนตีกำลังจะ ปาดเบ็ดแล้วครับ
โอ้ยเดี๋ยวเทพพี่น้องด้วย
โอ้ข้างหลังเลย
นี่อยากไม่มีครับ
นะครับสภาพข้างหลังก็จะรกๆหน่อยแล้วครับ อาจจะมี <laughs> อุปสรรคนิดหนึ่งครับ
อย่างนี้ต่อครับ หักเลย แล้วเราคิดอยากเลย
นะครับก็ต้องนั่งยองๆแล้วครับ โอ้นะครับประมาณนี้เลยครับเกือบถึงฝั่งนู้นแล้วครับ พี่น้องก็อย่าบอกว่าทำไมไม่ไปตกฝั่งนู้นครับถ้าตกฝั่งนู้นก็ตีมาฝั่งนี้อีกแล้วครับ
ประมาณนี้
ประมาณนี้แหละครับ
ถึงไหมแก
ไปครับไปดุนความหมานด้วยกันครับ ตะโกเบ็ดตัวปลา
มาแล้วครับผมเต็มเลขครับ ของเขยเมืองลาวครับผม ได้ตัวมาแล้วครับ นี่ครับผม
ปลากระมังครับ
กำลังสวยๆเลยครับ
พอดีไม่ได้ ไม่รู้ว่าปลากินได้ซ้ำครับ
ดังลืมโทรศัพท์
เออ
เอาครับเดี๋ยวไม่แต่มีตัวแล้วถ่ายให้พี่น้องได้รับชมอีกทีนึงครับ
มาแล้วครับเซียนดมครับ นี่ครับ
สวัสดีครับ
อ่ะในเบสไม่ประกอบนี่
อืม
อ๋อ
โอ้เป็นยอดผมมาแหละ
ปลาวะ
ปลากินเบ็ดเคยเมืองลาวเลยครับ
นานๆไง อยู่ไหมนะเฮ้ย อยู่ไหมนะ
ชักเดียว
ต้องล็อกเบาวิว เบาวิวลูกละหมาดนี่
ยังไม่กินลึก เอาเอามีอยู่ก็วิ่งอยู่นะ จะไปดูปลาอะไรครับ มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วโอ้กระมังนี่
ประมาณ
นี่ สวยอยู่นี่ โอ้น่าจะมาตั้งนานเนาะ
โอ้ทำมาตั้งนานนี่โอ้ยได้หลายเลยเด่นเฮ้ยมอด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 
ของไง ของเซนตีนี่ เอาอีกแล้วพี่น้อง
มันยอกมันยอก
ของเซนตีเริ่มมีอาการแล้วครับ โอ้ตัวมันมาเป็นอย่างนี้แต่พี่น้องเอ้ย
ยังยังไม่ได้วัดเลยยกที่นี่ยก
เอาอีกแล้วครับ
อยู่ไหมแม่เบาผมอยู่
ปลากระมังหรือเปล่า
ไม่ดู แม่เบาผมเนี่ย โอ้ยอยู่เนาะ
งัดว่าวครับพี่น้อง
โอ้ยตัวหมันมากเลยดูรุดเดี๋ยวอยู่เรารำมันตุ่มหาเลย
โอ
โอ้ดูตัว
้
ขนาดว่าตัวหมันมาด้วยพี่น้องนี่
วัดว่าวเองครับพี่น้อง ได้ตัวอย่างเส้นตี
จากกี่ตัวด้วยดมเลยพอดีปลางัวออก
อืม
มั่งแล้ววะ ตัว
เอาครับพี่น้องคอยลุ้นกันเรื่อยๆครับ
นี่ครับ ปลากระมังครับ นี่ครับพี่น้อง สิบสองตัวครับ นั่นไง ตัวปลาครับ ใส่สวยๆเลยครับ สงสัยจะไข่รำแล้วครับพี่น้องตัวอ้วนๆเลยครับ ไข่เต็ม ไข่รำแล้วครับ
มันก็วิ่งเลย
เอาแล้วครับเอาแล้วครับพี่น้อง
ไปวิ่งอยู่ไหน
นี่ ไปข้างล่างเลยแบบ ภูเขา มาแล้วครับพี่น้อง จะลำบากลำบากนิดนึงครับ เราได้เห็นครับว่ามันเป็นปลาอะไรครับ
ทำทำมาแล้วทุกคน ขาดินะขาดิ ขา
โอ้ปลากาน้อยครับ ผมไม่น้อยเท่าไรแล้วครับพอลาบอยู่ครับ
อ๋อขีบด้วยนะเฮ้ย มันมุดมุด ไม่ยอมเลยนะ ยันไม่ยอมเลยนะ
โอ้พี่น้องครับ
โอ
ยก้ใส่สวิงเลยครับแทบไม่ต้องใส่ใส่สวิงครับ
อืม
ปากกาป๊อกๆเลยครับ ปากกาดำ นี่ครับพี่น้อง โอ้ปากกาครับปากกา ใส่ถุงครับแต่มีแต่มีตัวเด้อไทยรับชมมีครับ ของเซียนตีก็ได้หลายตัวแล้วครับนะครับเนี่ย โอ้ มันหมานอยู่แล้วครับนี่ครับ ของแท้ครับของแท้ ไปครับติดตามด้วยกันครับ
มาแล้วครับผม เขยเมืองลาวครับ ปลากระมังครับผม
ไข่เต็มท้องเลยครับ
<laughs> ก็พอมีแต้มมีตัวให้พี่น้องได้รับชมเรื่อยๆครับ ครับผมก็เดี๋ยวมีแต้มมีตัวก็จะให้พี่น้องได้รับชมอีกครั้งหนึ่งครับผม
เช้ากินแล้วครับพี่น้อง ช็อตเด็ดตอนเย็นครับ เซียนโดมกำลังปั่นเลยครับ โอ้ลื่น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  ปลาอะไร ฮะ
ตัดหน้า
ปลากาครับพี่น้อง
วิ่งเวียน
เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วครับเขาสวิงเนี่ย
ไปยืดโต๊ะไหน
ใส่นี่ดึงเร่งโข่อยนี่นี่ สวยใส่สวย
ใส่สวยอยู่ครับพี่น้อง
รุดแต่ดีรุดพอดีเลยวะนะ
รุดพอดีเลยครับ ดีนะเขาสวิงแล้วครับ ประมาณ โลหนึ่งได้ครับนี่ครับ
โอ้ยนี่ คุณนี่ดึงเก่งโข่อยนี่ปวดลูกเลย
ครับ ใส่สวยๆเลยครับพี่น้อง
ครับผม
โอ้ปากฉีก นะครับลุ้นกันต่อครับ สงครามยังไม่จบ
โอ้ เขยเมืองลาวครับได้ของของอร่อยเลยครับนี่ ปลากระตับครับผม
น่าจะขายเต็มท้องนะครับอ้วนนะครับ
โอ้ยตัวสวยๆเลยครับ
ผมตับเลยครับ
แต่ก็ใกล้จะหมดเวลาเลยแหละครับตอนนี้ <laughs> จะได้เวลาเก็บอุปกรณ์กลับบ้านแล้วครับก็รอลุ้นกันอีกสักพักหนึ่งครับผม ไปครับ
ตอนนี้เก็บเบ็ดเหลือคันสุดท้ายแล้วครับ มาเก็บเบ็ดคันสุดท้ายกันครับ ของผมครับเคยเมืองลาวครับ เราค่อยไปดูของเซียนตีครับว่า เขายังรออยู่ครับยังมีปลายีซกดีดน้ำอยู่ครับตุ้ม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 ครับแต่ว่าไม่ยอมกินเบ็ดครับ นะครับ ตอนนี้เซียนตีกับเซียนโดมก็เก็บอุปกรณ์แล้วครับเตรียมตัวจะกลับบ้านแล้วครับ มันจะมืดแล้วครับพี่น้อง
เวลาก็หมด
ความหมานก็ทิ้งไว้แค่เท่านี้ครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าครับ อาจจะได้ให้พี่น้องได้รับชมนี่ครับความหมานครับ วันนี้อาจถึงจะหมานไม่มากครับแต่หมานน้อยๆครับ
เป็นธรรมชาติครับผมการหาอยู่หากิน แบบ ธรรมชาติก็มีได้ตัวบ้างไม่ได้ตัวบ้างแหละครับดูที่ว่าจะโดนตัวเล็กตัวใหญ่เป็นบางวันครับแล้วแต่ปลาเขาหรือไม่เขาด้วยครับ
นี่ครับเซียนดมก็เราเอามาครับป๋าครับ
กินยางขึ้น
ผลงานครับ ครับ โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ปากกาครับพี่น้องมีแต่ปากกาล้วนๆเลยครับ ก็ถือว่าเอาไปทำเป็นอาหารเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียครับเลี้ยงครอบครัวครับ พี่น้อง ก็ต้องเข้าใจครับว่าหาอยู่หากินครับ ถ้าว่างๆถึงได้มาหากินครับถ้าซื้อเขาก็คงไม่ไหวแล้วครับพี่น้อง นะครับขออนุญาตเก็บอุปกรณ์ก่อนครับ นี่แหละครับเตรียมตัวเดินทางกลับบ้านกันแล้วครับ หมานอยู่ครับพี่น้องหมานน้อยๆครับ โอ้ นี่แหละครับ ต้องเดินเข้ามาครับ แล้วก็เดินกลับออกไปครับ แล้วก็จะเป็นสภาพดินเหนียวดินเหนียวแบบนี้แหละครับ ยากนิดหนึ่งเวลาฝนตกครับ ไปครับกลับบ้านกันครับ
ครับพี่น้องตอนนี้ก็เขยเมืองลาวก็มาแจ้งผลงานแล้วครับ เป็นไงหมานไหมวันนี้
หมานอยู่ครับ แต่หมานน้อยๆครับ
ได้ หมานหน่อย <laughs> แล้วเซียนตีกับเซียนโดมเป็นยังไง
ก็หมานคือกันครับ
หมานคือกัน
ครับ
อ๋อ
ก็หมานน้อยๆคือกันนั่นแหละครับ
เนาะ
ครับมันก็ต้องมีวันที่ได้ก็ไม่ได้ครับ
แหม
ถ้าได้ทุกวันมันก็ไม่มีอะไรที่จะหาหากินครับ
นั่นน่ะพี่น้องดูวาจาก็เถอะแหมคมกริบ นี่แหละครับพี่น้องทีมงานนางรองพอได้เล็มของพวกเรานะครับก็ไม่ใช่จะเก่งแต่ใส่เบ็ดอย่างเดียวนะครับการตกปลาหรือว่าการหาอยู่หากินในรูปแบบต่างๆนะครับ ทีมงานเรามีหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น ตีผึ้งหลวง ล่าต่อหัวเสือนะครับ ใส่เบ็ดตกปลา ได้ทุกรูปแบบรวมถึงการดักหนู แต่ว่าเราจะเป็นการล่าแบบ ตามฤดูกาลครับพี่น้อง ไม่ว่าแต่ถึงฤดูกาลอะไรเราก็สามารถหาอยู่หากิน ได้ทุกรูปแบบครับผม อย่างคลิปนี้เขยเมืองลาวก็ถ่ายทอดวิธี การตกปลา ให้พี่น้องได้ชมไปแล้วนะครับก็ถือว่าหมานพอสมควรครับผม
ครับ
สำหรับคลิปนี้ผมโทนสายเสียบแล้วก็เขยเมืองลาวรวมถึงทีมงานนางรองพอได้เรียมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับก็คงจะต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้แหละครับเดี๋ยวยังไงเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
มันมันครับ มันน้อยๆ